สวัสดีครับท่านผู้ชม specphonetv วันนี้มาพบกับการแกะกล่องกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง i-mobile เองก็ได้เผยกลยุทธ์ไว้แล้วครับ ว่าจะเดินรุกหนักในตลาดมือถือราคาคุ้มๆครับ โดยหนึ่งในแนววิธีที่จะได้เห็นกันมากขึ้นครับ นั่นก็คือการจับคู่กับผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อออกโปรโมชั่นพร้อมขายเครื่องนั่นเองครับ โดยเครื่องที่อยู่ในมือทีมงาน specphonetv นั่นก็คือ i-mobile i-STYLE 8.5 ครับ หนึ่งในมือถือสุดคุ้มที่มาพร้อมกับค่าโทรและค่าเน็ตฟรีถึง สามพันสามร้อย บาทครับ โดยครั้งนี้ครับจับมือ True Move H ครับ โดยกล่องก็จะมาในโทนสีดำแดงนะครับ ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจาก i-mobile รุ่นปกติครับ แถมยังมากับคำว่า Jumbo Pack ครับ แสดงว่ารอบนี้จะเน้นโปรโมชั่นที่ทำร่วมกับ True เต็มๆแน่นอน ส่วนสเปคคร่าวๆของ i-mobile i-STYLE 8.5 เราไปชมพร้อมๆกันเลยฮะสเปคก็จัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือสามารถอัปเดตเป็น Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop ได้ด้วยครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องก็จะมีแบตเตอรี่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟสาย Micro ยู เอส บี หูฟัง Small Talk แล้วก็ฟิล์มกันรอยครับ สติกเกอร์แปะหน้าจอนี้เรียกว่าเน้นโทนสีแดงขาวและดำมาเต็มที่ครับ เขียนชัดว่า ROM เท่าไหร่ แรมเท่าไหร่ สเปคคร่าวๆเป็นอย่างไรครับ วัสดุหลักครับจะเป็นพลาสติกตามปกติค่อนข้างหนักพอสมควรครับ โทนสีจะออกน้ำเงินนิดๆไม่ดำสนิท ฝาหลังสามารถแกะได้นะฮะจะมองว่าแข็งแรงก็พอได้ครับ ขอบข้างโค้งมนช่วยให้สามารถถือเครื่องได้สะดวก โดยการเปิดการใช้งานครับ ก็จะอยู่ในระดับปานกลางครับ สีสันไม่จัดมากมุมมองค่อนข้างกว้างพอสมควรครับ มีฟังก์ชันปรับความสว่างจออัตโนมัติให้ด้วยครับ โดยจะมีแสงสะท้อนจากจอจัดว่าน้อยนะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ยังไงเดี๋ยวทีมงานถ้ามีการรีวิวฉบับเต็มจะรีบนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันทันทีครับกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ specphonetv แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ